ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต่อไปจะเป็นธรรมเทศนาเรื่องพระ โดยพระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี แห่งวัดหินหมากเป้ง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มีความดังนี้ครับ อาทิสีลังปฏิฏฐาจะ กัลยาณัญจะมาตุกัง ปมุขขังสัพพธัมมานัง ตัสมาสีลังวิโสทะเย วันนี้เป็นวันพระแรม8ค่ำเดือน10ยังอีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้ว เราทั้งหลายจงพากันมาทำตัวของเราให้เป็นพระกันเสียแต่บัดนี้ เพราะวันพระนั้น7วันจะเวียนมาบรรจบทีหนึ่งอยู่อย่างนี้ตลอดไป7วันเวียนมาเป็นพระเสียวันหนึ่ง แต่ตัวของเราไม่เป็นพระได้เหมือนวันสักที ปีแล้วปีเล่าพรรษาแล้วพรรษาเล่า เราเป็นอะไรอย่างไร ก็เป็นอยู่เช่นเดิม พระแปลว่าผู้ประเสริฐ ถ้าทำตนให้เป็นผู้ประเสริฐได้แล้ว ก็เรียกว่าพระเท่านั้นแหละ พระท่านจัดไว้หลายชั้นเป็นชั้นๆด้วยอำนาจการละกิเลสของตน เช่นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ สามจำพวกเบื้องต้น ย่อมเป็นสารณะทั่วไปแก่ฆราวาสด้วย คราวนี้พวกเราไม่ถึงกับเป็นพระอริยะอย่างท่าน แต่ก็ยังสามารถเป็นพระชั้นรองลงมา คือมีศีล5ศีล8ให้บริสุทธิ์ได้ และเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนที่ได้ชื่อว่าเป็นพุทธบริษัท ตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์โดยเฉพาะอีกด้วย การเป็นพระอย่างที่ว่านี้ ผู้ที่ไม่เข้าใจและไม่เคยเป็นพระกันมาก่อน ดูเหมือนจะเป็นการลำบากยากนัก คำว่าพระคล้ายๆกับว่าใครเป็นเข้าแล้ว จะต้องเปลี่ยนรูปร่างหน้าตา เครื่องใช้ไม้สอยตลอดถึงที่อยู่อาศัย และอาหารการบริโภคไปหมดเสียทุกอย่าง พอนึกวาดภาพไปเช่นนั้นก็เลยนึกกลัวพระ ไม่อยากเป็นพระไปเสียก่อน แล้วก็ไม่ยอมเป็นพระจริงๆ พระเลยถูกทอดทิ้งไว้ที่วัด ถ้าเป็นแบบนี้ พระที่นุ่งเหลืองห่มเหลืองเป็นหมู่กันอยู่ที่วัด ก็คงอยู่ไม่ได้แน่ แต่ผู้ที่เคยเป็นพระมาแล้ว ไม่เห็นเป็นการยากลำบาก และเป็นพระโดยไม่รู้ตัว การรักษาศีลไม่ใช่เป็นของยากลำบาก และเป็นการหนักอกหนักใจอะไร ทั้งไม่น่าเกลียดและขายขี้หน้าอีกด้วย เพราะการรักษาศีลก็คือการงดเว้นจากการทำความชั่วนั่นเอง งดเว้นจากการทำความชั่วมากเท่าไร ก็เรียกว่าได้รักษาศีลมากเท่านั้น คนที่ไม่งดเว้นจากการทำความชั่วนั้นเสียอีก เป็นผู้ที่น่าตำหนิและอับอายมาก ถึงคนอื่นเขาไม่ว่าอะไร ตัวของเราเองก็ตำหนิและร้อนใจเราเองอยู่เสมอ เพราะเห็นความชั่วของตนอยู่แล้ว ขณะที่พวกเราที่พากันมารวมหน้าที่นี้ มีฐานะความรู้ขนาดนี้แล้ว ยิ่งไม่เห็นเป็นการยากลำบากอะไรเลย เพียงฝันเป็นพระครั้งหนึ่ง หรือเป็นพระตลอดชีวิต ก็ยังพอจะเป็นได้ ผู้ที่เขามีอาชีพบังคับบางคน เช่นชาวประมงนั่นสิ ลำบากสักหน่อย เมื่อไม่ทำก็ไม่มีอันจะกิน แต่ถึงขนาดนั้นหากเขาเห็นโทษในการไม่มีศีล เกิดศรัทธาเลื่อมใสในการรักษาศีลแล้ว เขาก็สามารถทำได้ เรื่องเช่นนี้เคยมีตัวอย่างมามากต่อมากแล้ว อาชีพของคนเกิดขึ้นมาในโลกนี้ มิใช่ยมบาลจะจำกัดให้พวกประมงทำแต่บาปอย่างเดียว ยมบาลก็เป็นผู้ยุ่งเพราะสอบสวนพวกนี้อยู่แล้ว ขออย่างเดียว แค่ให้เห็นโทษของการไม่มีศีล แล้วงดเว้นจากโทษนั้นๆ ก็ได้เป็นพระเท่านั้นแหละ การไม่ล่วงละเมิดศีลในข้อนั้นๆ เพราะไม่จำเป็น เช่น เรามีอันอยู่อันกิน มีผู้เลี้ยงดูสุขสมบูรณ์ ไม่ต้องไปหาสัตว์ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์เข้ามาเลี้ยงชีพ แต่เราไม่ตั้งเจตนางดเว้นในศีลข้อนั้นๆ ก็ไม่จัดว่ารักษาศีล เพราะศีลเกิดจากการงดเว้น ฉะนั้นผู้ที่ทำปาณาติปาตมากอยู่แล้ว เมื่องดเว้นได้มารักษาศีลจึงได้ชื่อว่า รักษาศีลบนกองบาป เป็นของมหัศจรรย์มาก ส่วนผู้ไม่ละเมิดศีล เพราะไม่จำเป็นดังกล่าวแล้ว แต่ไม่ตั้งใจรักษาศีลเพราะความสุข เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ได้ชื่อว่าเขาเสวยสุขในกองคูถ แต่ถ้าเขามีปัญญารู้ตัวว่าได้รับความสุขเช่นนั้น เพราะกุศลหนหลังส่งผลให้ และเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะได้บำเพ็ญความดี มีการรักษาศีลเป็นต้น แล้วตั้งใจงดเว้นจากบาปนั้นๆ แม้ถึงเขาไม่จำเป็นต้องระวัง เพราะเขาไม่มีโอกาสจะได้ทำเช่นนั้นก็ตาม แต่เขามาภูมิใจ เพราะบุญของเขาอำนวยให้ แล้วตั้งใจงดเว้นให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป ได้ชื่อว่าเขาสร้างบุญกุศลบนกองเงินกองทอง เป็นของหาได้ยากแท้ ศีลเป็นของรักษาได้ง่าย ถ้าผู้เห็นโทษในการทำบาปจริงๆ และเมื่องดเว้นจากโทษ5โทษ8ประการ ดังพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ตัวของเขาก็เป็นพระขึ้นมาทันที ถึงไม่ใช่พระอริยเจ้าผู้ไกลจากกิเลสอย่างท่าน แต่เราก็เป็นพระไกลจากกิเลส5ข้อ8ข้อ ก็ยังนับว่าดีเลิศอยู่แล้ว พูดถึงโทษ5ประการ ข้อ1การฆ่าสัตว์ งดเว้นการฆ่าสัตว์ พวกเราก็ไม่เห็นเป็นการยากเย็นอะไร ปกติพวกเราก็มิได้ฆ่าอยู่แล้ว ขอแต่ให้ตั้งเจตนางดเว้นว่าเวลานี้เราเป็นพระรักษาศีล ให้ตั้งเจตนางดเว้นจริงๆ ถึงแม้ริ้นยุงก็อย่าได้ฆ่ามัน คนเรามักเอาเปรียบเขาเสมอว่ามันมากัดกินเรานี่จึงตบมัน ถ้ามันไม่มากัดกินเราเราก็ไม่ตบหรอก ศีลคือเจตนางดเว้นดังกล่าวแล้ว เมื่อมันไม่มากัดเรา เราก็จะไม่ตั้งเจตนางดเว้น แล้วเราจะมีศีลได้อย่างไร มันมากัดเรานั่นแหละ เหมือนประหนึ่งมันมาบอกให้เรารักษาศีล ริ้นยุงตัวเล็กๆนิดเดียว มันมากัดกินเพียงเลือดไม่พอหยด ตั้งข้อหามันเสียใหญ่โต โกรธแค้นตบตีมันจนแหลกละเอียด ถึงขนาดนั้นก็ดูเหมือนจะไม่สาสมแก่ความโกรธเสียเลย หาโทษมันว่านำเชื้อมาลาเรียมาให้คน พิษร้ายยิ่งกว่าเสือ ตั้งข้อหามันทั้งบ้านทั้งเมือง มีหนำตั้งกรมกรอง ปราบมันโดยไม่มีข้อแม้แต่นิดเดียว มันไม่มีประตูสู้ แม้แต่จะขอร้องความเห็นใจ สัตว์ทั้งหลายตั้งแต่มนุษย์ตลอดถึงริ้นยุงเป็นที่สุด มีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหาร เลือดเป็นโอชาของยุงและปลิงอย่างยิ่ง ไม่แพ้มนุษย์ติดฝิ่นและเฮโรอีน ถึงแม้คนเราจะไล่และปัดเป่าสักเท่าไหร่ หากมันยังไม่ตายพอจะบุกเข้ามาดูดเลือดกินได้ มันก็จะต้องแสดงความพยายามจนสุดกำลังของมัน ถ้ามาคิดถึงคนเราพยายามหากิน จนกระทั่งตั้งเป็นโครงการเป็นกรมเป็นกอง หาเลือดเนื้อเขามากินอย่างเปิดเผย โดยที่เขาเหล่านั้นไม่ได้ทำความผิดอะไรให้แก่มนุษย์เลย หากมนุษย์เราพากันมาเป็นพระเสียสักวันหนึ่ง สัตว์เหล่านั้นเขาก็จะได้รับความสุขมิใช่น้อย ผู้ตั้งใจจะเป็นพระในสมัย ซึ่งคนส่วนมากเขาไม่ยอมเป็นพระด้วยแล้ว สะดวกที่สุด ถึงแม้จะยอมเป็นพระอยู่ตลอดชีวิต หากจำเป็นจะรับประทานเลือดเนื้อ เขาก็ยังรับประทานได้อย่างจิตใจเป็นพระ คือไม่มีโลภโกรธหลง ติดรสของอาหาร รับประทานโดยมีโยนิโสมนสิการอยู่ภายใน ข้อ 2 การลักขโมย ยิ่งเป็นของงดเว้นได้ง่ายมาก เพราะกฎหมายบ้านเมืองและเจ้าพนักงานเขาตั้งไว้ช่วยเหลืออยู่พร้อมแล้ว หากฝ่าฝืนเข้าก็จะต้องได้รับโทษทันตา และถ้าใครฝ่าฝืนล่วงละเมิดศีลข้อนี้แล้ว นับว่าเป็นมนุษย์ที่เลวร้ายมากๆ ข้อ 3 กาม เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์และสัตว์ทั่วไป แต่กระนั้นมนุษย์ผู้มีใจสูงกว่าสัตว์เหล่าอื่น ก็ยังรู้จักประพฤติอยู่ในขอบเขต และให้สิทธิ์แก่กันและกัน หากมนุษย์คนใดประพฤติล่วงเกินสิทธิ์ของกันและกัน ด้วยความหน้ามืดหน้าด้าน ไม่รู้จักกาละ ไม่รู้จักประมาณ จึงเป็นที่น่าอับอายขายหน้ายิ่งนัก ผู้เป็นพระจึงไม่จำเป็นเสียเลยในข้อนี้ ข้อ 4 วาจาเท็จ วาจาเป็นของระวังยากสักหน่อย เพราะเป็นงานเบา นึกได้หรือบางทีไม่ทันรู้ตัวเสียด้วยซ้ำพูดออกไปแล้ว การพูดนั้น ถ้าพูดดีก็มีประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่คนอื่น ถ้าพูดไม่ดีกลับให้ร้ายแก่ตัวเองเหมือนดาบสองคม พูดเท็จหลอกลวงเสียดสี กระแทกแดกดัน คำหยาบคายต่างๆ ตลอดถึงการสับสอยุยงเป็นต้น เหล่านี้เป็นของไม่ดี ถ้าผู้เป็นพระเห็นโทษแล้วก็เป็นของไม่ยาก เพราะความเห็นโทษแล้วตั้งจิตไว้ดี ปรารถนาแต่ในทางที่ชอบ ถึงแม้วาจาจะพลั้งเผลอไปบ้างบางคราว แต่ก็ไม่ได้เป็นโทษและเกิดพิษแก่ผู้ฟัง ข้อ 5 สุรา เป็นของรักษาง่ายกว่าทุกๆข้อ เพราะสุราเป็นของนอกกาย และไม่จำเป็นแก่ชีวิตของคนเราเสียด้วย และสุราก็เป็นของมีภาษีจำกัด ต้องแลกเปลี่ยนซื้อรับประทาน เป็นพระไม่จำเป็นจะต้องระวังอะไร ผู้งดเว้นจากโทษ5ประการได้ชื่อว่าเป็นพระชั้นต่ำ แต่ก็ยังสูงกว่ามนุษย์ธรรมดา ถ้าใครต้องการอยากจะเลื่อนฐานะ เป็นพระสูงขึ้นไปอีกก็ยังทำได้ คือให้มีศีล8ศีล8มูลเดิมก็คือศีล5นั่นเอง เป็นแต่ข้อ3ให้ถือเคร่งขึ้นไปอีก ไม่สักแต่ห้ามไม่ให้ล่วงละเมิดในหญิงหรือชายที่มีสิทธิ์คุ้มครองเท่านั้น แม้สามีภรรยาของตนเองก็ห้ามโดยเด็ดขาด เพราะเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ทำให้จิตใจเศร้าหมอง อีก3ข้อต่อไปเป็นการสำรวมอินทรีย์เพื่อไม่ให้จิตกังวล เพลิดเพลินมัวเมาหลงในอารมณ์ต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีจะงามได้ ต้องอาศัยการดัดการหัดการทรมาน แม้แต่ไม้ของไม่มีวิญญาณก็ต้องทำเช่นนั้น คนเราจะเป็นพระได้ต้องดัด ต้องหัดฝืนธรรมดา ให้เปลี่ยนสภาพมาเป็นพระด้วยการรักษาศีล ศีลเท่านั้นเป็นเครื่องวัดของผู้กระทำความดีทั้งหลาย ศีลจึงเป็นก้าวแรกของผู้จะทำดีต่อไป พระพุทธองค์จึงตรัสว่า อาทิสีลังปฏิฏฐาจะ ศีลเป็นเบื้องต้นของความดีทั้งปวง กัลยาณัญจะมาตุกัง ศีลเป็นแม่ของกัลยาณธรรมทั้งปวง ปมุขังสัพพธรรมมานัง ศีลเป็นประมุขของธรรมทั้งปวง ตัสมาสีลังวิโสทเย ฉะนั้นจงพากันชำระศีลของตนให้บริสุทธิ์หมดจดเถิดดังนี้ จงพากันตรวจดูความดีทั่วๆไปเถิดว่า ความดีทั้งหลายไม่ว่าตัวของเราและคนอื่นก็ตาม มันดีกันอยู่ที่ไหนแน่ มีอะไรเป็นเครื่องวัด นอกจากศีลแล้วไม่เห็นมีอะไรเป็นเครื่องวัดเลยคำที่กล่าวกันว่าคนนั้นดีคนนี้ดี เมื่อไปตรวจดูความดีที่แท้จริง ล้วนแต่มีคุณของพระคือศีล เป็นเครื่องวัดทั้งนั้น ผู้มีเกียรติมีอำนาจวาสนา มีฐานะร่ำรวยด้วยโภคสมบัติ เมื่อไม่มีคุณของพระคือศีลคุ้มครองแล้ว สามารถทำความชั่วได้ทั้งนั้น เกียรติเป็นต้นเหล่านั้น ไม่สามารถป้องกันความชั่วของเขาได้เลย คนอื่นเขากลัวไม่กล้าต่อสู้ เมื่อถูกกดขี่ข่มเหง หรือถูกเบียดเบียนด้วยประการต่างๆ ไม่ใช่เขากลัวความดี แต่เขากลัวความโหดร้ายของคนนั้นต่างหาก อำนาจผู้เช่นนั้น ต้องเป็นอำนาจศาสตราวุธ และเงินก้อนมหึมา ถ้าปราศจากของเหล่านั้นเสียแล้ว ถึงกระสอบขาดที่เขาทิ้งข้างคลอง ยังจะดีกว่า แต่ผู้เป็นพระด้วยคุณธรรมคือศีลแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการมีเกียรติหรือแม้จะเป็นคนไร้ทรัพย์แต่คนทั้งหลายก็ยังนับหน้าถือตาว่าเขาเป็นคนดี น่าเคารพนับถือในที่ทั่วไปแก่คนทุกชั้น และปราศจากภัยเวร เราแต่งเครื่องแบบของพระ แม้จะไม่ครบชุดก็ตามทีเถิด อย่างน้อยสามารถชมตนเองว่าสวยงามขึ้นกว่าแต่เดิม คือเป็นเครื่องประดับดีเลิศกว่าอาภรณ์ทั้งหลาย เป็นเครื่องระงับความเดือดร้อนภายในใจของตนและคนอื่นด้วย ศีลแปดที่เพิ่มเข้ามาอีก3ข้อต่อจากศีลห้านั้น เป็นอินทรีย์สังวร เครื่องประดับของพระให้งามยิ่งขึ้น ศีลจึงเป็นมารดาของกัลยาณธรรมทั้งหลาย พอมีศีลแล้วกัลยาณธรรมทั้งหลายก็ไหลมาเทมา เหมือนกับแม่ไก่ เมื่อแม่ไก่มีฟองแล้ว ไก่ทั้งหลายทั้งตัวผู้และตัวเมีย ก็แตกออกมาจากแม่ไก่นั้น ศีลห้า ไม่ใช่แต่จะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์และเบียดเบียนสัตว์เท่านั้น แต่ยังมีเมตตาเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลายทั่วไปไม่เลือกหน้าอีกด้วย ฉะนั้นศีลจึงเป็นที่ประชุมใหญ่ของธรรมทั้งหลาย อาศัยศีลเป็นประมุขแล้ว ธรรมทั้งหลายเช่นความเอ็นดูเมตตาสามัคคี โอบอ้อมอารีมีจิตเผื่อแผ่ไม่เห็นแก่ตัว และเป็นผู้มีมัญญาตอันดีงามน่ารักเป็นต้น ย่อมเพิ่มพูนงอกงามมาด้วย ศีลเป็นเครื่องรักษากายวาจาให้ปราศจากโทษ จริงอยู่ใจเป็นนายบังคับกายและวาจาให้ทำให้พูด ถ้าใจไม่สั่งแล้วกายและวาจาก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ใจเป็นของไม่มีตัว คนอื่นมองเห็นไม่ได้ สิ่งที่เกี่ยวข้องด้วยคนอื่นและวัตถุอื่นกระทบกระเทือนคนอื่นได้ ก็คือกายและวาจา ฉะนั้น เบื้องต้น จึงต้องรักษาศีลให้เป็นพระภายนอกเสียก่อน เมื่อเราได้รักษาศีล แม้จะเป็นการตามเพื่อนตามประเพณีก็ตามทีเถิด แต่เมื่อเรารักษาจนชินแล้ว เราจะรู้สึกรักและสงวนในศีลของตน ศีลนั้นจะค่อยซาบซึ้งเข้าไปภายในใจ กลายเป็นผู้มีพระอยู่ภายในได้เหมือนกับเราอาบน้ำชำระเหงื่อใคร ใส่ชุดสะอาด ทั้งที่อยู่อาศัยก็ปลอดโปร่งอากาศดี ย่อมเป็นปัจจัยให้จิตใจบริสุทธิ์ผุดผ่องสมองโล่งไปด้วย เมื่อเราพากันมาเข้าถึงเรื่องของศีลเท่าที่ได้อธิบายมานี้แล้ว จงพากันตรวจดูศีลของตนว่า เวลานี้ศีลของเรามีอยู่แล้วหรือยัง และศีลนั้นเข้าถึงจิตใจไม่ต้องไปตามรักษา หรือยังเที่ยวรักษาศีลอยู่ ก็จะรู้ได้ด้วยตนเอง แท้จริงผู้รักษาศีลเบื้องต้น เมื่อศีลยังไม่เข้าถึงจิตใจ จะรักษาศีลโดยวิธีใดๆก็ตาม จะต้องระแวดระวังอย่างแข็งขัน กลัวศีลข้อนั้นข้อนี้จะขาดจะวิ่น เป็นทุกข์เดือดร้อน แต่ผู้รักษาศีลจนชินสนิทเข้าถึงศีลได้แล้ว การรักษาและเดือดร้อนเช่นนั้นจะไม่มีเลย เพราะไม่ใช่แต่จะตั้งใจงดเว้นในข้อห้ามนั้นๆเท่านั้น แต่ยังมีธรรมเป็นเครื่องสนับสนุนศีลให้บริสุทธิ์อีกด้วย เช่น ไม่สักแต่ว่าไม่ฆ่าสัตว์เท่านั้น จิตใจยังประกอบไปด้วยเมตตากรุณาในสัตว์ทั่วไปอีกด้วย เป็นต้น แล้วจะไปรักษาอะไรตรงไหนอีก นอกจากจะเย็นฉ่ำด้วยคุณธรรม มีพรหมวิหารเป็นต้นเหมือนกับสัตว์เลี้ยง เมื่อเราฝึกหัดอบรมใช้การได้เรียบร้อยแล้ว เราก็หมดกังวล มีแต่จะภูมิใจอวดคนอื่นเขาได้ว่าปศุสัตว์ของเราดีอย่างนั้นอย่างนี้ ศีลเป็นคุณธรรม ช่วยป้องกันความชั่วไม่ให้รั่วไหล เข้ามาหากายวาจาใจของผู้รักษาไว้ ได้เป็นอย่างดีเลิศ ยิ่งกว่าเครื่องป้องกันอะไรทั้งหมด เมื่อความชั่วไม่รั่วไหลเข้ามาถึงกายวาจาใจแล้ว ศีลยังเป็นเครื่องปรับปรุงแต่งกายวาจาและใจให้สะอาดเยือกเย็น เป็นรากฐานของสมาธิอีกด้วย ฉะนั้น ศีลจึงเป็นเครื่องเสริมสร้างคุณงามความดีตั้งแต่เบื้องต้นจนอวสาน ช่วยสร้างคนให้เป็นพระ ช่วยสร้างพระธรรมดาให้เป็นพระอริยเจ้า ทุกคนเมื่อตรวจดูศีลในตนแล้ว ถ้าเห็นว่ายังไม่มี จงพากันรีบสร้างศีลให้มีขึ้นมาเสีย อย่าให้มันสายเกินกาล ถ้ามีอยู่แล้วแต่ยังไม่บริบูรณ์ จงพากันเพิ่มพูนให้เต็มที่ ในเมื่อศีลเป็นของมีอยู่ อย่าได้เดือดร้อนในการภายหลัง ถ้ายังไม่เป็นพระ จงพากันมาบวชเสีย ถึงไม่นานได้1 วันใน7 วันก็ยังดีกว่าที่เป็นคนดิบไม่เคยบวชเลย สร้างพระขึ้นในตัวไป กลัวเดือดร้อนอะไร อยู่ที่ไหนไปที่ไหนมีพระติดตัวไปด้วย ได้ชื่อว่าเป็นมงคลอันประเสริฐเกิดมาไม่เสียที เมื่อพากันได้สดับโอวาทานุสาสนี เท่าที่ได้แสดงมาแล้ว จงอย่าพากันประมาท น้อมนำเอาโอวาทนั้นเข้ามาพิจารณาในตน ให้เห็นเป็นของเกิด มีอยู่ที่ตนนี้ ก็จะเป็นผลพิเศษไพศาล วิสัชนามาในธรรมิกถา สมควรแก่เวลาด้วยประการฉนี้